สวัสดีครับ สวัสดีชาวกุม ลัคนากุมราศีกุมทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็เป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีกุมนะครับ หรือว่าผู้ที่มีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ สถิตอยู่ในเรือนของราศีกุมก็ ดูได้นะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดอยู่ในราศีกุมเองนะครับ ซึ่งก็คือเกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึง สิบสี่ มีนาคมของทุกๆปีเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิงได้จากคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ และสำหรับชาวกุมนั้นนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ ด้วยในเรือนวินาศนั้นมีดาวมาชุมกันถึง ห้า ดวงด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยดาวพระเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนวินาศเองยืนหนึ่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ แล้วก็จะมีดาวพฤหัส เป็นดาวการเงินดาวโชคลาภรายได้ผลประโยชน์ แล้วก็มาดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวคู่ครองสามีภรรยาหรือว่า คู่หุ้นส่วนนะครับ ผู้ร่วมทำงานใครก็ตามที่ เรามีการคบค้าสมาคมด้วยเป็นคู่บัดดี้กันอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมาดาวพุธเนี่ยดาวปุตตะมรณะ สุดท้ายก็อยู่ที่ดาวศุกร์นะครับ ครอบครัวญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ความสำเร็จต่างๆนานานะครับ จะเห็นว่าเรื่องราวแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวกุมเลยนะครับ อยู่ในเรือนวินาศแทบจะหมดเลยนะ ทำให้วิถีชีวิตของพวกคุณในเดือนนี้นั้น นะครับ ค่อนข้างที่จะดูมีความผกผันผันผวนแปรปรวนอยู่ไม่น้อย พลิกกลับไปกลับมาอยู่ค่อนข้างที่จะมากอยู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเนี่ยนะ ครอบครัวคนในบ้านนี่แหละนะ ที่พักที่อยู่ที่อาศัย นะ เพราะว่านี่ดาวพระราหูนะครับ ซึ่งเป็นดาวตัวตนดาววาสนาของชาวกุมนั้น นะครับ ได้ไปสถิตอยู่ในเรือนพันธุนั่นเอง ก็คงต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ถ้ามองในด้านความรู้สึกนึกคิดของพวกเราชาวกุมนั้น ดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะคิดมากอยู่นะ วิตกกังวลกับสถานการณ์รอบๆตัวที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันของตัวคุณเองอยู่นะครับ อีกทั้งสถานการณ์ในอนาคตเองนะ ที่ตอนนี้มันเริ่มที่จะส่งวี่แววเข้ามาพอให้ได้เห็นเข้ารางแล้วนะครับ อ่า ก็ค่อนข้างที่จะเกิดความกังวลอยู่นะ ผมมองว่าชาวกุมนั้นนะครับ ลากยาวมาสักพักแล้วล่ะในช่วงที่ผ่านมานะครับ พอเข้ามา กุมภาพันธ์ เหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันใกล้จะถึง จุดตัดสินแล้วนะ เผลอๆอาจจะมีเหตุหลายๆอย่างเนี่ยที่ต้องให้คุณได้ตัดสินใจในเดือนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ถ้ามองโดยภาพโดยรวมนะทั้งเดือนนี้ ช่วงประมาณวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยอาจจะขยับออกจากเรือนวินาศแล้วนะครับแล้วก็จะโคจรเข้าทับลัคนาจุดเกิดนะครับ มีกำลังเป็นปรเกษตร แต่ก็ได้ นระองค์เกณฑ์มาด้วยนะครับ แล้วก็พอขยับมาช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะครับ ดาวพระศุกร์ ก็จะขยับ ออกจากเรือนวินาศอีกดวงหนึ่งนะครับโคจรตามดาวพระอาทิตย์เข้ามากลุ่มกันทับลัคนาจุดเกิดเช่นกันอันนี้ก็จะได้อุดมเกณฑ์ไปอีกดวงนะฉะนั้นทิศทางนะครับช่วงต้นๆเดือนเนี่ยดูค่อนข้างที่จะเครียดนะมันมีความจุกจิกอยู่หลากหลายเรื่องละ แต่พอขยับเข้ามาช่วงปักหลังแล้วมันดูค่อนข้างที่จะสมหวังลงตัวมากกว่าช่วงปักแรกอยู่นะครับ ฉะนั้นก็คงต้องบอกว่านะในเดือนกุมภาพันธ์นั้นเป็นเดือนแห่งความสำเร็จเลยล่ะนะครับไม่ว่าการใดก็ตามนะที่ชาวกุมนั้นได้เพียรพยายามทำมาแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะหรือมีการพยายามที่จะทำให้สำเร็จในช่วงต้นๆเดือนอะไรก็ตามบางสิ่งบางอย่างนะครับ อาจจะสำเร็จแล้วก็มีข่าวดีเข้ามาในช่วง ผ่านช่วงปักหลังของเดือนไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความสำเร็จที่ได้มาจากการ ช่วยเหลือเกื้อกูลจากกัลยาณมิตรนะครับรอบๆข้างตัวคุณนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นผู้รับผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายคู่ครอง แม้แต่ญาติ นะมิตรสหายต่างๆนานาและแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานเองนะครับเขาเหล่านั้นจะเป็นตัวแปรสำคัญนะที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมนะครับ ให้ความสำเร็จของคุณนั้นมันมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงปลายๆเดือน อีกความโชคดีหนึ่งนะครับในเดือนนี้ก็คือนะเรื่องราวของความรักนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นเข้ามาทับลัก เออแต่เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันในส่วนนั้นนะ มาดูกันในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับนะดาวการงานก็คือดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสหัชชะ อยู่คู่กันกับดาวมฤตยูนะครับก็คงต้องบอกว่าในส่วนของ ของการของงานนั้นดีนะมั่นคงนะแต่ถ้ามองในเรื่องของเนื้องานเนี่ยผมมองว่าชาวกุมนั้นงานมีทำนะ แต่ด้วยอิทธิพลของมฤตยูแล้วก็ดาว คู่เปลี่ยนแปลงปฏิวัติอย่างพระเสาร์นะครับกับพระพฤหัส แล้วก็คู่เสี้ยนหนามศัตรูกันอย่างพระเสาร์กับพระศุกร์ในเรือนวินาศนั้น ต้องระมัดระวังนะครับความขัดแย้งนะความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันกับหุ้นส่วน ในที่ทำงานนั่นแหละนะมันจะมีเรื่องจุกจิกกันอยู่เล็กๆน้อยๆแหละ อาจจะเป็น <laughs> <laughs> นะคู่สามีภรรยาของคุณเองนะหรือเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งหัวหน้าเจ้านายก็ตามนะก็รวมอยู่ในนั้นด้วย ก็ความขัดแย้งที่มีเกิดขึ้นมามันก็เกิดมาจาก กำแพงความอดทนของคุณนั้นมันได้พังทลายลงนะครับไม่ใช่ว่าชาวกุมภ์นั้นไม่อดทนนะเอออดทนมานานนะแต่มันก็ถึงจุดที่มันอิ่มตัวนะก็ต้องระมัดระวังนะครับช่วยเก็บอารมณ์ต่ออีกนิดนึงนะมันเป็นช่วงดวงดาวเขาปะทะกันช่วงต้นต้นเดือนเท่านั้นแหละนะครับมันจะมีเรื่องไม่ลงรอยกันเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละนะอยู่ในนั้นแหละ เป็นช่วงของวันที่ หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับระวังมีปากเสียงกันนะช่วงนั้นน่ะสิบวันแรกเนี่ยมันจะมีเรื่องเข้ามากวนประสาทคุณอยู่เรื่อยๆนั่นแหละต่อให้คุณเงียบแค่ไหนลองเอาไปสังเกตดูเถอะมันจะมีคนเข้ามากวนประสาทคุณอยู่นะ เพราะว่าดาวพุธเองก็ยังคงพักองศาถอยหลังอยู่ดาวพุธนั้นเป็นดาวการสื่อสารการเจรจาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดาวพุธนั้นเป็นดาวปุตตะด้วยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังในช่วงจังหวะตรงนี้ให้ดีนะครับ จะคิดจะทำอะไรก็มักจะมีเรื่องต้องมาขัดแข้งขัดขาอยู่เรื่อยนะเออมันจุกจิกมันหงุดหงิดมันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้แหละ ถามว่าความคิดไอเดียน่ะมีไหม เลิศค่ะนะช่องทางอยากจะทำอยากจะไป มีอยู่แล้วนะครับแต่มันก็มีอยู่หลายจุดที่มันยังไม่พร้อมเออมันอึดอัดอยู่ในใจนี่แหละ นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเกณฑ์การทะเลาะถกเถียงกัน กับคนใกล้ตัวคนในบ้านในครอบครัวก็เช่นกันนะครับโดยเฉพาะช่วงของวันที่ ห้ากุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นี่สำคัญเพราะว่าดาวพระพุธนั้นถึงพักองศาแล้วก็เข้าสู่โจโลเลิกด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ โดยเฉพาะใจของพวกคุณเองนะครับต้องข่มกันสักนิดหนึ่งนะอย่าหุนหันพลันแล่นดังสายลมที่มันไม่มีหลักสามารถยึดเหนี่ยวรั้งให้มั่นคงตามปฏิภาณดั้งเดิมได้นะครับเนี่ยมันจะแกว่งไปแกว่งมาตามคลื่นนภาแห่งพระราหูอารมณ์มันจะพาไปนะครับซึ่งอารมณ์ของชาวกุมนั้นส่วนมากก็จะถูกสื่อผ่านออกมาทางวาจาคำพูดนี่แหละ <laughs> นะบนเนี่ยการบ่นเนี่ยพูดเนี่ยออกไปเนี่ยไม่คิดไม่ทบทวนเลยเนี่ยไม่ถี่ถ้วนเลยเนี่ย พูดส่อเสียดพูดให้ร้ายเนี่ยนะ มักจะออกมาทางอารมณ์ ของคำพูดนะชาวกุมนะจะด้วยถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องก็ตามแหละกุมภาพันธ์นี้ขอให้ระมัดระวังให้ดีนะครับในเรื่องของคำพูด โดยเฉพาะสิบวันแรกนะครับ อ่าแล้วก็สี่วันสุดท้ายของเดือนด้วย หากว่าคุณพูดจาไม่ดีพูดจาไม่เข้าหูนะทำให้ผู้รับฟังนั้นเขาขุ่นเคืองใจรับรองได้เลยแหละครับ โชคลาภหดแน่ๆนะเพราะผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับโชคลาภความสำเร็จเนี่ยมันจะมาจากบุคคลใกล้ตัวนะครับให้การอุปถัมภ์คุณ แต่ในทางกลับกันนะครับหากคุณใช้เสน่ห์ทางวาจานะของพระราหูเนี่ยนะใช้ศิลป์ในการเจรจาการพูดนะครับข่มใจตัวเองนิดนึงนะใช้ศิลป์ในการเจรจาเข้าไว้ให้หวานเสน่ห์เข้าไปเถอะ ชีวิตคุณในเดือนนี้นะจะไม่ขาดโชคขาดลาภเลยผมบอกไว้ก่อนเนี่ยโดยเฉพาะช่วงของวันที่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ดาวพุธนั้นกลับเข้ามาโคจรเป็นปกติแล้ว ชาวกุมเองช่วงนี้สติสตังก็จะเริ่มกลับคืนมาเยอะขึ้นแล้วนะครับควบคุมตัวเองได้แล้วนะ ก็จะเริ่มโล่งโปร่งสบายมากกว่าช่วง ปักแรกๆอยู่นะครับดาวพระอาทิตย์นั้นก็ได้เข้าไปเป็นนระองค์เกณฑ์เป็นที่เรียบร้อยทับลัคนาจุดเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นปรเกษตรอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีนะดาวที่นั้นเป็นดาวคู่ครองไปเป็นกลปรเกษตรนะครับก็คืออ่อนกำลังอยู่ใน ตนุลักษณ์ของพวกคุณนะทำให้ ตัวของชาวกุมนั้น นะครับ มีอำนาจเหนือ คู่แข่งนะ เหนือ บัดดี้หรือใครก็ตามที่เรา มีการดีลกันอยู่นะครับ ตัวคุณจะได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันอะไรหรือว่าการช่วงชิงอะไรหรือเป็นการขอร้องขอความช่วยเหลือล้วนแต่จะประสบผลสำเร็จทั้งนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงโชคช่วงลาภนะครับเริ่มที่จะมีเข้ามาสู่ตัวชาวกลุ่มมากขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะ กับต่างเพศนะครับ จะให้โชคให้ลาภหยิบยื่นนะครับผลประโยชน์ต่างๆให้กับตัวคุณนะพอผ่านเข้ามาในช่วงจังหวะที่สามนะครับก็คือช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับความสำเร็จมากมายจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอะไรก็ตามที่คุณนั้นเคย ต่อสู้ดิ้นรนมานะครับหรือกำลังรอผลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในช่วงจังหวะนี้ด้วยเช่นกันนะครับหรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือร่วมมือนะครับจากคนรอบข้างตัวท่านนั่นแหละ แต่ก็ระมัดระวังประเด็นดราม่านะครับ เกี่ยวกับ คนใกล้ตัวบุตรหลานบริวารนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณนะครับอาจจะมีความจุกจิกใจกันอยู่ในช่วงจังหวะสามวันนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าดาวอรินั้นไปเข้าปุตตะ นะครับส่วนดาวพุธนะครับซึ่งเป็นดาวการเจรจาสื่อสารก็ยังอยู่วินาศอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการคุยกันไม่ลงตัวกันนี่แหละนะ สำคัญที่คำพูดเรานะครับ พอผ่านผ่านเข้ามาช่วงสุดท้ายนะครับ ก็คือช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ดาวพระอังคารในดาวการงานแล้วก็ดาวสหัชชะด้วย โคจรเข้าสู่เรือนพันธุนะครับ ไปอยู่ร่วมกับ ดาวพระราหูนะครับ ซึ่งก็เป็นดาววาสนาดาวตัวตนของชาวกุมนั่นเองนะครับ ดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวธาตุลม ดาวพระราหูก็เป็นดาวธาตุลม โอ้เป็นดาวคู่ธาตุนะครับ เสริมความแข็งแกร่งเป็นปึกแผ่นในเรื่องของ สร้างหลักปักฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการ ทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็น ในส่วนของปึกแผ่นเป็นรากฐานของชีวิตนะครับ ช่วงจังหวะตรงนี้ ดีมากๆครับ ไหลลื่นนะ ปัญหาหลายๆอย่างเริ่มจะคลี่คลายแล้วก็ลงตัวมากขึ้นกับ ประเด็นที่จะจัดการแก้ไขได้นะครับ จะได้รับความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากคนรอบๆตัวนะครับ โดยเฉพาะ คู่สามีภรรยานะ จะมีอำนาจเกิดวาสนาขอเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่าใช้พระเดชเยอะเสียจนเกินไปนะครับ คนที่เขาอยู่ด้วยอยู่ใกล้ เขาจะอยู่ลำบากนะครับ เอ่อแต่ประเด็นดราม่ากันหนักๆจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นทางการเงิน ด้วยดาวการเงินนั้นนะครับ มาอยู่ในเรือนวินาศแถมก็อ่อนกำลังเป็นนิดด้วยอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับ เกิดความเครียดคิดมากนะ คิดไม่ตกกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ อ่าก็ต้อง วางแผนค่าใช้จ่ายกันให้ดีด้วยนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รายจ่ายไหนที่มันสามารถที่จะเลี่ยงได้ช่วงนี้ก็พยายามเลี่ยงเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเป็นไฟบังคับเข้ามานะ ค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่อยู่พอควรเลยทีเดียว เป็นรายจ่ายที่ ผมมองว่านะ พวกคุณเองก็ น่าจะรู้ดีอยู่แล้วล่ะ ทราบดีอยู่แล้ว มีการวางแผนการมาล่วงหน้าก่อนแล้วล่ะ นะครับ อาจจะเป็นรายจ่ายที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ รถยวดยานพาหนะนะครับ บ้านช่องห้องหอที่พักที่อาศัย พวกนี้หรือว่ามีการ ขยับขยายอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะครับ มันอาจจะมีการต่อเติมหรือว่าได้ซ่อมแซม ในช่วงจังหวะณตรงนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะผ่อนบ้านนะครับ ผ่อนคอนโดนะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าในช่วงจังหวะที่ดวงดาวนั้นส่งผลให้เกิดเหตุขัดข้องนั้น มันอาจจะมีเหตุบังเอิญเข้ามาจาก สิ่งเร้าภายนอกเช่นนะ รายรับที่ท่านเคยรับเป็นปกติเนี่ย ช่วงจังหวะณตรงนี้อาจจะเกิดการชะงักล่าช้า มีการเลื่อนออกไปนะครับ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในแผน ทำให้การคำนวณค่าใช้จ่ายในเรื่องของรายรับรายจ่ายนั้น มันเกิดเหตุการณ์กระตุกก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องให้ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะ และด้วยดาวการเงินเนี่ยที่มันเกิดการติดขัดอยู่แบบนี้นั้น ผมเตือนไว้เลยนะครับควรจะหลีกเลี่ยงทุกกรณีนะครับจากความใจดีของตัวคุณเองนะ คิดอยากจะช่วยเหลือคนอื่นปล่อยกู้หรือว่าให้หยิบให้ยืมกับคนอื่นออกไปนั้นสุดท้ายแล้วผมบอกไว้ก่อนเลยนะตัวคุณเองนั่นแหละจะจนใจตายเอา นะครับก็เอามาเล่าให้ฟังไว้ก่อน ก็ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายจุกจิกอยู่ละนะครับพวกการเดินทางรถบ้านแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านก็อาจจะต้องมีการได้ เข้ารับการรักษาหรือว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่ด้วยนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะครับเหล่านี้นั่นอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้หรือว่าไม่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ผมดูให้รวมๆนะครับก็ต้องอธิบายให้ครอบคลุมเข้าไว้ แต่ก็อย่าได้กังวลใจไปอีกละถึงแม้ว่าเหตุขัดข้องที่มันจะมีเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับแต่มันก็จะมีตัวช่วยเข้ามาอยู่ละ พวกคู่ครองเนี่ยหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานหรือ เพื่อนเราเนี่ยแหละ นะคนใกล้ตัวนี่แหละผู้หลักผู้ใหญ่เองเขาก็สนับสนุนอยู่นะเขาก็ช่วยเหลืออยู่ถึงแม้ว่า มันจะช่วยได้มากไม่ได้มากแต่ทุกคนเขาก็พยายามช่วยคุณอยู่แม้กระทั่งเราสาคนาญาติเองก็ตามนะครับต่างก็อุปถัมภ์คุณดีอยู่ฉะนั้นระวังแค่เรื่องปากเรื่องคำพูดนะครับ นะ พูดให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็ต้องรอให้ได้ด้วยนะครับกุมภาพันธ์นี้ ใจคุณเป็นธาตุลมมักจะ ตะบะแตกง่ายอ่ะ <laughs> นะครับเอาไปสังเกตดูเถอะนะ ใครทำอะไรเนี่ยไม่ได้ดั่งใจคุณหรอกนะ ไม่ทันใจไม่ได้ความเอาซะเลยนะมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละนะครับอดทนให้ได้นะครับ ผ่านมาช่วงประมาณวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยจะเริ่ม control ควบคุมได้ดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง รายรับรายจ่ายนะครับ ก็เอานานะ กับบางอย่างมันคือการลงทุนนะครับพอเข้ามีนาไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวการเงินเขาก็จะปรับตัวดีขึ้นเองนั่นแหละนะครับเพราะว่าดาวการเงินนั้น จะเริ่มขยับเข้าไปทับตัวแล้วนะครับองศาก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเข้าเมษาไปเนี่ยโอ้ยยังไม่ต้องพูดถึงมันเป็นช่วงจังหวะต้อง มีการใช้จ่ายเฉยๆล่ะครับนะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับก็อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วว่านะครับมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะมี ข่าวดีๆหรือว่าโชคดีเข้ามากับเรื่องของความรักด้วยนะครับดาวคู่ครองของชาวกุมเนี่ยก็คือพระอาทิตย์นะครับ มีคู่ครองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะถือตัวอยู่สักหน่อยนะมีศักดิ์ศรีสูงพอสมควรเลยล่ะ ไม่ยอมลดเกียรติลดตัวเองลงง่ายๆหรอกครับ <laughs> นะใจใหญ่ใจป๋าใจปั้มแต่เวลาโมโหนั้นดุดันมากนะน่ากลัวเด็ดขาดด้วย แต่ถึงยังไงเนี่ยก็แพ้ทางคุณอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> นะชาวกุมเอาเรียบเก็บอยู่แน่นอนละครับนะความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วนั้น นะ คู่ดีนะครับ เขาจะ ให้ความช่วยเหลือแล้วก็อุปถัมภ์ผลักดันในเรื่องของการของงานนะครับแล้วก็ความสำเร็จ คอยจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณอยู่เป็นประจำทั้งเดือนนั่นแหละครับ แต่ดูเหมือนว่านะครับประมาณช่วงต้นๆเดือนนะมันจะมีเรื่อง เรื่องจุกจิกนะ ปวดเสียนเวียนก้าวกันอยู่นะครับเรื่องปะทะวาจากันเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะนะครับเรื่องของมือที่สามเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะ ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนวินาศแล้วก็จะโคจรเข้าทับตัวอีกโอ้ยชาวกลุ่มเสน่ห์แรง ราบสัตว์สองเท้าเนี่ยมาแรงมากนะครับหากคุณมีคู่อยู่แล้วนั้น แอบไปบริหารเสน่ห์นะแอบกิ๊กแอบกัก ระวังคู่จะจับได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะ ก็เอามาเตือนกันให้ฟังเพราะว่า ดวงดาวเขามันมีเกณฑ์นะครับส่วนคนโสดนั้นหรือว่าซิงเกิล แน่นอนแหละโชคสัตว์สองเท้านั้นมาแรงสักขนาดนี้อาจจะได้พบได้เจอกับคนที่ถูกอกถูกใจละหรือว่าได้คุย กับคนที่ถูกคอก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าเขาหรือว่าเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ แตกต่างจากคุณอยู่พอสมควรอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุเองก็ตามเชื้อชาติศาสนาหรือว่าสถานที่อยู่นั้นห่างไกลกันก็เป็นไปได้หรืออาจจะ คุยกันสานสัมพันธ์ผ่านทางโซเชียลไปก่อนในช่วงจังหวะณตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ และก็คงต้องขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง นะทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็คงจะบอกทริคอีกรอบหนึ่งก่อนจะไปนะครับ ทุกความติดขัดทุกความจุกจิกใจนะทุกปัญหาเดือนนี้มันจะถูกปลดล็อกง่ายๆแค่วาจาของคุณเองนะครับพูดให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้หลายคนอาจจะเครียดละแต่ผมเองนั้นมองว่ามันเป็นเดือนแห่งการ ตัดสินใจหรือว่าต้องลงดาบอะไรในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องนะครับอย่ากังวลไปเลยคุณนะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเป็นกระเทียมลีบหัวเดียวหรอกนะมองดูคนข้างๆสิมีคนคอยอุ้มชูคอยช่วยเหลือก็มีเยอะนะผมมองว่าสบายหายห่วงละก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านนะครับทั้งด้านการงานการลงทุนแม้กระทั่ง การเงินความรักเองก็ด้วยขอให้กุมภานั้นเป็นเดือนที่ดีของพวกคุณเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะดาวเกตสถิตอยู่ในภพของการงานแล้วเล็งเข้าไปยังพระราหูเป็นดาววาสนาที่อยู่ในเรือนของพันธุ ส่วนพระราหูเองก็ตีโกนเข้ากับดาวพระเสาร์ในเรือนวินาศ อย่าลืมไปทำบุญถวายสังฆทานให้กับ บรรพบุรุษผู้ที่ท่านล่วงลับไปแล้วบ้างนะครับ นะ ชาวกุมนั้นเวลาได้เดินเครื่องเดินหน้านี่มักจะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วไม่เหลียวหลังนะครับ บางทีท่านเหล่านั้นอาจจะคิดถึงนะถามหาก็เป็นไปได้ หาเวลาไปทำให้ท่านบ้างนะครับ แล้วชีวิตทางการงานของพวกคุณจะพลิกกลับตาลปัตร กลับขั้ว ราบรื่นขึ้นเยอะแน่นอนครับ ขอให้บุญรักษาศีลคุ้มครองกับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ